สปิติโยวิวาจจาตุสาวโลกวินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิทธิกยุคอปวะภิวาทนาสิลิสเิจังวุทาปจายโนจัตตาโรธรรมปัตจันติอายุวโนสุขังพะลัง ภาวะอภิวาทนาสิลิสนิจังปัจจายโนจัตตาโรธรรมาวตรนิอายุวโนสุขังภะลังภาวะอภิวาทนาสิลิสนิจังตาปัจจายโนจัตตาโรธรรมาวตรนิอายุวโนสุขังภะลัง ภาวะอภิวาทนาสิลิสนิจังุตตาปจายโนจัตตาโลรามาวาตานติอายุวโนสุขังภะรางวาทนาสิลิสนิจังุตตาปจายโนจัตตาโลรามาวาตานติอายุวโนสุขังภะราง ังบุตรปจาญโนจัตตารุธรรมาวทานติอายุวโนสุขังพระลังว่าอภิวาทานศีลิสนิจังบุตรปจาิโนจัตตารธรรมวทานติอายุวโนสุขังพระลัง ภาวะอภิวาทนาสีนิสานิจังพุทธาปจาย,ยโนจัตารโอธรรมาวะทานติอายุวันโนสุขังพระลงังขอนุโมทนาสาธุกับคณะสัตยาสาตุชนทุกคนทุกท่านที่ใส่บาตรพระสงฆ์ยามเช้าขอบุญกุศลทั้งหลายที่ทุกท่านได้ทำจองอำนวยอพอรให้ทุกท่าน มีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทั่วการทุกคนทุกท่านเถินโอ้เด็กวัดเด็กวัดมาต้อนรับหลวงปู่เด็กวัด,ดวิด่งมาต้อนรับหลวงปู่ก,ปกันแล้วมีใครบ้างใครบ้างโอ้ทางนู้นก็มีทางนี้ก็มี รอรับหลวงปู่กันครับก็ดีใจนะ้เมียนะได้เห็นหลวงปู่มาแล้วกลับมาดีใจกันใหญ่เลยดีใจกันใหญ่เลยเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ้อเดี๋ยวได้จัดอาหารให้กินกันนะครับโอ๊ยโอ๊ยอยจะมาเดินใกล้ขาดเท้าหลวงปู่ลูกหลวงปู่เดินเหยียบอันน มีเหมียวรอรับอย่างมีความหวังได้อากินอาหารจากบิทบาหลวงปู่แล้วอ่าเล่นกัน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 เด็กๆมีความสุขดีครับก็ขออนวยพรให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขสมปฐนาสาธุแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปชุดีมีสุขสาธุสาธุ